เยียบ ลิ้นเปล่า ลิ้นเลยนะไอ้บิ๊กอะ ของกบนะ กินกิน
หวานเจี๊ยบเลย ก็สวัสดียามเช้าครับนานๆนะทุกท่านวันนี้มาพบผมทีมงานปลาวาย เรามาตกปลาที่ไอ้เก็บน้ำคลองตะแบก เทศขันนอซิงนะ ค่ายระบาดมิชิ่งดู คันสวยๆนี่นะราคาหลักร้อยนะ กับเหยื่อตกปลาฟิกเลอร์อยู่ปลามหาเทพวันนี้บรรยากาศยามเช้านะแล้วปลาเข้ามาเยอะมากปลาเริ่มเข้าแล้วนะ ช่วงนี้ ไปเราไปลุยกันเลยเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน มาไปแล้วครับ เอาวางซ้ายมั่งเอาวางซ้ายมั่ง นินเปล่า นินเลยนะไอ้บิ๊กอะ ผมลงปงปงจ๊อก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 ก่อนตาจี ตาจีนี่เจ้า โอ้หวานเจี๊ยบตัวนี้แรงดีจังวะ
ต้นไม้หมด
ขวาตัวครับอุ้ยเผ็ดจังวะตรงเนี้ย
แม่ตักไหม
เด็ดใหญ่เลยนะ
ไม่แล้วแม่
พันนะ
ตักไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
สั่งสวิงไว้เฉยแล้วมันดักเข้า
ปลากินไม่ทัน
ไป
ปลากินไหม ไงวะ
อ้าวเนี่ยไม่ไรไม่เป็นไรไม่เปียกมันบกอ่ะ
แว่นเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว
บ้างดีๆบกบ้าง
หืม
แว่นเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว มองเห็น โอ้ใหญ่นะเนี่ยตักอะไรนะ ไอ้สองฮะ
ฮะ
สองโลได้
ลงไปเลยแม่
ยังไม่รู้จะดูตรงไหนเลย
หัวใหญ่นะ
อืมไปได้
เยียบเลย ตากแดดหน่อยเป็นไง
พึ่งแดด
เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดเป็นลายวะ เอา หนีบตัววิ่ง
ยัง
อ้า เต็มข้อ อืม ใช่นะ ท่านทำนองติงนะนะ นี่ เลย เลยอยู่ตกปลามา เจี๊ยบ ว้าวมันเลยคนเดียว เอาบุญไว้เกิดนะ เจี๊ยบ ดีมันตาเจี๊ยบ เลนดัมคิงนะ ใครมันคิงนี้เวทตัวนี้เวทแข็งนะนะ ตัวนี้เวท สิบยี่สิบนะประมาณนี้นะ ละปลาไซไหน จะตกปลาเคลเลอร์จะตกปลามหาเทพ สุดจัดคุณเดียวนี้ เอาไม่ทันเลยนะคุณเดียว นะ ที่ใส่นี่นะ ยอดจกนะเด็กจะประมาณเทพ คันเลนดักคิง เลนคิงของใครมันคิงอ่ะ ฝากด้วยนะนะนี่ ปลานะ ปลาชันนะ หวานเจี๊ยบ กินสองคู่เลยนะนี่ก็คิดนะ คนเดียวเอาไม่ตัวไม่ทันเลยนะ นี่ก็คิดนะนะ นี่ก่อน พันกันได้บอกว่าวะ จับเลยพันกินมีพันกันนู้นไปแล้ว ไอ้ลูกแทะ ปล่อยคิดนานเกิน อ่านทั้งหมดเลยมึง อันจะผ่านเนอะ บานขนาดนี้ มา ที่นี่เหรอ ไม่ผ่านเหรอ น้ำจะแทะอืม มาเลย มาแล้วป้าเข้าไป
ปักไป
ผมพ่อมาจีน นี่แล้ว
บอกแล้วว่ามันต้องนานหน่อย
ติดกินแล้วก็นินวะนะ แค่ขวดจัง
มาแล้วครับนะ
รุดเอา คันขยุกขยิก
ตักไว้ครับนะ
อันเนอะ เกี่ยวนะ
หืม
เอ้า
ฮะ ฮะ
ยิน
ปลานี้
ตามไว้ครับนะ หลัก
ไม่ต้องตักไว้นะยกดีกว่า
สายยัน
โอ๊ย
โอ้ยแม่งล่วงเลย
เฮ้ย ตัวเล็ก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 
โอ้ย มึงดูกลับไปนู่น
ตัวเล็กก็ปล่อยไปแล้ว
ไปแล้ว
เล็กจริงหรือเปล่า
ไซปล่อยอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวจ่ายทันนะอยู่ เยียบเลย อยู่นะขันนอสิ่งนะนะ เดี๋ยวไอ้ขันนะ เกิดชูชีพไหมอ่ะ หลุดนะ ปัด หลุดเลย
วิทย์ มาจะเป็นมานะครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรน่ะ อะไรวะ
เขียนเยอะมั่งแล้วเนี่ย
โอ้โหตอนนี้น้อยมั้ง
เขียนเยอะครับกระบามาเดี๋ยวนี้ สดใสลูกพดทอง
มาทำมั่งว่าอะไรวะ
เอ๊ะขวาม
เฮ้ยตะ
เอ๊ะชื่อว่าจะถอดถอดรักมาดิ
ฮะ
รักดำของเราน่ะ
เบ็ดรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวหลุด
อะไร
รักดำน่ะ เล็กอันดำ
จับไหนที่ตอนนั้นนะ
ตรงนี้
เอออันดำรักรักรักที่ดำนี่
เนี่ย
เออ
เข้าได้ไหม
เออนั่นเหรอ รักมันอ่ะ
อ๋อ ผมต้องกินปลากิน
ดูเลย
เอาท้ายตัวนะ ทันแล้วนะ หน้าต้มมั้ง ซ้ายไปขวาอ่ะไปเลย
นั่นขึ้นยังนะ
ไปไม่ไงไม่รู้
ฮะ พี่ถิ่นขึ้นยัง
หลัง
วางอยู่นะ
จะให้เขาตัดนะมา นี่นี่
จะลุดยังไง
อยาก เดี๋ยวมันคม ลากไปแล้วแหละ
ครบครบนะ
เตี้ย
มาครับมามา
มาครับ
ฝนก็ตกนะปลาปลาได้ครับ
ฝนตกมาก็แดดหมดแล้วแดดออกฝนตกแดดออกมาแดดดี
มาไม่ขายแล้วปวดตาครับนะ
มาหมดมา
ก็เลยเอาสั่งครับตรงนี้ มาครับปลาเกี่ยวครับ อันปลาครับ
ยกอย่างเดียวแล้ว เนี่ยชื่ออยู่มั้งตัวเนี้ย เกี่ยวสองคอ
หืม
ต้องตักแล้วยกอย่างเงี้ย
ทำไม
เฮ้ย
ต้องต้อง ตักไหม
ไม่ต้อง ติดดีอยู่นะตักบน
ไม่ตัก
ยกครับยกครับ ยกไม่กินกินก็ยก อืม
เอาแมนครับนะ
ไม่กินเปล่า มันไม่เล็งยอตัวเนี้ย
โอ้โหชิบหายดูเหอะ ปล่อยไปแต่ตายอยู่นี่
น่าปล่อยเลยนะ พี่ตุ้ยจะไม่แรงยอนะ
เป็นตัวสลัดครับ
หรือมีไฟ สายตัวครับมาสายตัวครับ นี่ นี่แท็กหนักเลย แรงดี
ไหนนะ เฮ้ยฟังนะ กลาง เออ นั่นแหละเออ แหละฝั่งนั้นฝั่งกลาง
ซ้ายครับซ้าย อืมซ้ายก่อนนะบอกแล้ว เราเว้ยซ้ายอะซ้ายสองแล้วเว้ย จ้ะ เนี่ยต้องนี้นะตัว ขึ้นไปนะ แบบไหลนะเนี่ย ข้าวนะนะเนี่ย
อืมใช่ไหม
ตัวนี้มาได้หน่อยเดี๋ยวมาเลยเว้ย หล่นไปไหน หลายดำก็ได้ อืม โอ้ย เจ๊ไป
รอมา
มันเล่นเลยนะเดี๋ยวร้อนมันบ่ายอ่ะนั่นแน่แต่มันลุมเลยนะนะ ดูใส เนี่ยต้องดิกเลยอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวให้กิน
มากินขวามาขวากินซ้ายมาซ้ายอ่ะโอ้ย
โอ้น้ำเบี้ยวไปหน่อยวะนะน้ำไม้หน้าตะแก้มือนะ
น้อยว่ะ
เฮ้ยปนิน
นี่มันดินว่ะ
บอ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 พอจะได้อยู่ว่าปนิน
มันเย็นว่ะ
รุดแม่งนั่นน่ะโฟมมันจะแตกเขี้ยแล้วปลาไอ้เวน
กินแบบนี้ปลาใหญ่ให้พี่กินนี่แหละ เออไปเนี่ยตึงเปี้ย
มีอยู่คันนี้แหละ
แม่อยู่กันเดียว
คันอื่นอุ้มจะเอาขึ้นแล้ว
เนี่ยดูไซส์ด้วยนะ แล้วอย่าเล็กปลาใหญ่ อืมกลับตัวเหมือนกันเลยไซส์เดียวกันเลยนะ นั่นแหละ พวกมาแล้วไม่ต้องโดด
รวมบอกขี้เกียจทำ ปลาใหญ่ ทำปลานิล
แม่งลากอะไรไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันเปล่า
ไม่เดี๋ยวนะ
ใช้เดียวกันเหรอ
เนาะ อืม ห้องอะไรครับ
ห้องนี้อ่ะ
อ่าใช่ เดี๋ยวไป ผมจิ้วหลายมามาแล้วเอาหมวยไหมจ๊ะ เล็กกับตัวเมื่อกี้ขีดอีกวะนะ
อืมใกล้ๆกันแล้ว ตัวไล่เลี้ยงเลี้ยงกันหมดจ้อย
ขี้เกียจจับแล้ว เปลืองมือ
นอนตากแดดอีกพัก
โอ้สองตัวเลยขอ อร่อยจัด หลัดบอก จะหลุดได้ไงนะ ยังโหดเลย อือหือหนูว่า
ปากบนเนี่ย
อืม
ฝังหุด
โคตรเหนียวอ่ะ อือหือดังกึดเลย
ปากบนชั้นในด้วยอ่ะ
ปากล่างกันเหนียวขอบอ่ะ เต็มขอบเลยโอ้ยมือมือมือ ครับโบะ ปังปักเข้าไป
ปักไป
เป็นพ่อมาจีน นี่แล้ว
บอกแล้วว่ามันต้องมาหา
อุ้ยเดี๋ยวก็นินวะนะ แค่ขวดจัง
มาแล้วครับนะ
รุดเอา คันขยุกขยิก
ตักไว้ครับนะ
เนอะ เกี่ยวนะ
ฮะ ฮะ
ยิน
ปลาเนื้อ
ตามไว้ครับนะ หลัก
ไม่ตักไว้ยกดีกว่า
สายย้อน
อุ้ย
โอ้ยแม่งล่วงเลย
เฮ้ย ตัวเล็ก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 
อุ้ย กลับไปนู่น
ตัวเล็กก็ปล่อยไปแล้ว
ไปแล้ว
เล็กจริงหรือเปล่า
ใช้ปล่อยอย่างนี้ดิ
โอ้โหครับ เจี๊ยบอะ
เหลืออะไรนะ
ใช้ดีป่ะนะ นะ
นายปูตักหน่อย
เดี๋ยวไหน
อืม กินตาย ตาอะไรชัดนะนะ ยี่สก ยินนะยี่สกวะทื่อยังวะ
แต่มันก็นานเนาะรอบนี้มันนานปกติมันลงปุ๊บเดียวอะมันขึ้นพอมันหย่อนไปปุ๊บมาเลย
มาบังกล้อง มันติดไปสองตัววะ ทื่อจังวะ เกี่ยวสองตัวเปล่านะ
ก็อะไรจะตีนลอมเป็นทับพม่าเลยแล้วลุง โอ้โหห้อมซ้ายห้อมขวาเลยฮะ
มาถึงไหนเนี่ย
ไว้มันนิ่งกระแทกตึกตึกตึกไอ้หมูเปล่าวะ
ผมซื้อคันนี่มาด้วยตอนนี้
ไหนวะ
คันสอง น่าจะแม่นนะ
ไปออด
นิดนึง
ยกดิออดยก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 ซ้าย ยกซ้าย ยกสูงยกสูง ซ้ายยกซ้ายติดไหม ยกซ้ายยก ยกซ้ายดิยกท่านั้นน่ะยกซ้ายแล้วข้ามไป
ไปแล้วไป
แม่งด้วยยกซ้ายดิข้ามไปก่อนแค่นั้นนะ ยกแค่นั้น
เดี๋ยวข้ามไปแล้ว
ไม่ข้ามยกยกข้ามนี่ดิ
ข้ามลงใต้มุมใต้นี่มุมใต้
เหยียบไปขั้นนี้ไปแล้วเห็นไหม เหยียบไปขั้นหนึ่งไปแล้วบอกให้เอาซ้าย
สองคันสามคันนู่น
มันไม่ผ่านหรอกมึงปล่อยมึงเอามาน่ะเข้าเงี้ยมันไม่เห็นน่ะ
ว่ากันแล้ว มันเห็นเอ็นอยู่เนี่ย
เก็บเป็นชีวิตหวังนะ
เล่นอยู่นู่นนี่นะ
ดอกติดแรง
หาป๋าเกียดังไหนเนาะ
ที่โดน โอ้โห
เอ๊ะอะไรดังเอ้า
มันหมุนหมาเปล่า
ดูอ่ะ
มันแค่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กน่ะ
นู่นมันโดนขั้นนู่นไงขันเนี่ย
มึงดึงถอยวะมึงถอยหลังไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่มันอยู่ใต้หรือมันอยู่นั่น
มึงถอยหลังไว้ ปล่อยมึงยกมาแล้วก็มาซ้ายมึงไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดนะกดลงกดลง มึงจะพันทำไมไอ้ออสมึงคิกออกจากกันดิ
มันพันไว้นี่ มันบู
ยิง พันที่ไหนแล้วกูบอกยกมาซ้ายมึงไม่ยกอะ เมื่อกี้ คอมกันนี่เฉยเนี่ยเข้าเข้าหวังไหนนะไม่ได้พันนะ เดี๋ยวมึงอ้านี่มึงพันกันไปแล้วมึงก็พันกันเองอ่ะ
เนาะ
นี่มันทำไมกินแรงจริงอ่ะ
นี่นี่ กูจับดิจับจับใส่นะเห็นไหม
เดี๋ยวแล้วนี่มันอยู่บนหรืออยู่ล่าง
เหรอ
อืมเอามึงจับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหนเนาะ
ไม่ต้องอันเขาวิ่งไม่ต้องจับหมด
เนี่ยดูดิอันเขียวอ่ะโหสองอันมันไขว้กันยังไงนั่นแหละอยู่บนอยู่ล่างนั่นแหละ
นี่กูอยู่กลางนี่
เออ
มึงจับวิดพันกันด้วย
อืมผ่านกันกลาง
เห็นไหมนี่ไง
อืมใช่ใช่ใช่
มึงจับอยู่เฉยๆนี่
นะมันอยู่ที่อย่างนั้นพันกันไว้มันต้องม้วนไง
อ่ะจับเลย
อืม
อีกรอบอีกรอบไง
เสียงดังเพราะจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาสวิงรอดนี่แล้วนะ
อ่ะ
อุ้ย
รอดกันรุดอ่ะ มึงไงจับพันกันนะ นี่ เดี๋ยวนี่อะไร
กี่ยานแน่
ครับส่วนงานเนี่ยเอ็นครับ
ล่อเอ็นคัด
นี่
ไว้ไว้นี่ เลื่อนไฟกันไว้นี่
มึงก็จับหมุนกันตะกี้
ล่อเอ็นขัดเลยแล้ว
บอกรอดใต้รอดใต้ น้อยอยู่หัว
ปานโดนนั่นนะ
แม่คดแม่งหน้าปลาโตนั่น
อย่า
ล่อเอ็นขัดดูแล้ว แล้วตัวไหนยุยุก็สองมันเนาะ
มาโจนี่มันล่องจริงเลยว่ะ
มาโจงั้นน่ะ
เดี๋ยว นี่เหลือวะนี่ตีไปเกี้ย
ร้อยกว่า
หวานน้ำชื่อจังอะ ตัวน้อยจริงแล้วนี่จีนะ
หน้าตัวไปโลกว่านั่นเหรอ
ก็มีนะลัว ดูดูแล้วใจมันจะแตก ตายเลย ที่ไหนรับซื้อปลาส้มมาวะนะ
มาเป็นฝูงแล้ว ขายเป็นตัวเป็นโล
เดี๋ยวคันนี้ขึ้นหรือเปล่าที่เก้าวะนั่นแหละ
ไหนขั้นแรกเนี่ย
กินเก็บตังค์นี่
เอาเอาไปขึ้น
เมื่อกี้ที่สองคันนี่แหละป่าได้ เนี่ยมาพันใครกันว่าอะไรวะ
อีกขั้นเนี่ยวุ่นวายแล้วครับหมดแล้วเนี่ย
อืมนี่เฉย นี่เฉยกับพันให้เขา
มาเนี่ยปลาฝูงอะ
เจี๊ยบ มันเจี๊ยบ
เข้าฝูงแล้วครับนะ
ฝูงครับเป็นฝูงครับ กินจะติดหมดครับ ไม่ติดปลากีตัวเล็ก ตัวเล็กบ่เอามาก่อน
วุ่นวายแล้วกันเนี่ย
มาไปแล้วครับ เอาวางซ้ายมั่งเอาวางซ้ายมั่ง มีคู่เดียวนะคู่ใหญ่อะ
มีคู่เดียว
ซ้ายใหญ่มีคู่เดียว บอกแล้วว่าเจี๊ยบสัตว์
วางนั่นนะพี่เลย
คิงดอม
ดีเหมือนกันนะแต่ว่าถือเรื่องเนาะ
ติดเข้าไป เต็มเต็มเตีย
ฮะ
เจ้าของยังช้าๆได้พาเล่นงานอยู่เลย
ตรงกันไป
ขวาเลย
ขวาไม่โกงรถเลย
ซ้ายแล้วซ้ายขวา หายอย่างนะยิงก็ว่า แน่นอน
เสือโกงแม่งรถกัน
มองไม่เห็นไม่มีเลย
ไม่
เยียบ
บอม
ขอบคุณขอบคุณ เฮ้ยครับผม นี่ นี่ ไป น้อยแรงดีจริงนะ ไซโล
เตี้ยลงเตี้ยลงแล้วตัว
เฮ้ยเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย
ใหญ่ขึ้นแล้ว เริ่มเด็กเริ่มมีตัวใหญ่
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เฮ้ยใช่ไหมไอ้ลูก
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะ
ใช่
ฮะ
ไฟใหญ่วะนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ปลาเหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือน
อ่าเตรียมไปตักเลย
เฮ้ยรอไม้ใกล้กัน
ศูนย์แปดยังไม่รู้อะนะตัวเนี้ย
ได้แล้ว
ฮะ
ศูนย์แปดเหรอเนี่ย
ศูนย์จุดแปด
อืม
ศูนย์แปดก็ไปทิ้งครับนะหาย
ร้อน ร้อนขนาด
หายแล้วนะ
เอายิบยิบเดี๋ยว ยิบหนึ่งสองสาม
สามพันเร็ว มาหาเธอแล้ว
ไหนครับช่องไหนครับนะ
มาเว้นมาหาเธอแล้ว
ลงข้างล่างนะ โอ้โหอีเวนต์
ปืนปืนเล็กเลย อื
อืม
ม อืม เล็กหรือใหญ่นะเด็ก
เอาไปครับผมร้อนที่ขายนะครับมือผมร้อนครับ
เอาดำใส่ดำไว้นะ
นั่งตากแดด
เหมือนเดิม
แจกหรือเปล่า นั่น
เว้นใส่เว้นนะ
อืม
ปลารับแขก ว่าแล้วเบ็ดประเทศจีน
นี่นะครับเรากดกล้องก่อนนะปากกดไม่ใช่กดกล้องนะ
เอาครับนี่
เฮ้ย
เยียบ
ลอยเลยกันนะ
อืมจะจีนนะ
ปลาซ้ายหรือปลาขวานะ
ซ้ายไปท้ายตัวครับ
มัดเลยแก
ซ้ายตัวครับ หมดล้าวเลยเหรอ
มันข้ามไม่มาเลยนะ หรือหวานทำเลย
ตึงหน่อยนะเนี่ย ลูกไฟ ไม่เห็นเห็นเลย ขวายาวเลย
เอออัดไปขวาเลย
ไม่ยอมยาวอะ
อ่ะ
หลบหลบป่ะนะ
รวบเลยครับเข้าไปนู่นอ่ะ
เดี๋ยววะ อยู่ใต้ก็นะ
นี่ไม่ได้
ยกนะยกครับ ยกได้ ยก ยกเลยหาย
นั่นน่ะ อย่างนั้นน่ะ
ไม่ใส่
ฮะมองไม่เห็นเลยเนื้อหรือ ออกไว้อ่ะ ไม่วางนะ
ขวาลูก
ออกวางนะ
ไปใจแท้ จ๋าติดตัวนู้นหน่อย
กลางโอ้โหนะ
เบ็ดอะเบ็ด เบ็ด
หมุนใต้นี่มานะเออ
อักเลยป่ะ
ตั้งตั้ง
พันเบ็ดวันนี้
เดี๋ยวนะ ติดถุงอ่ะนะ เดี๋ยวละ ดูดูดูหายหูด้วย ข้างไหน
ขาก็พันกันหมดเลย มัน เห เหเห เห
อ๋อตักเลย
ไปไปนะ
บดนี่ก่อนดิ
ไปได้ดิ นี่ทัน
นี่ หายโฉกโฉก หนูอมเนี่ยน่าจะไม่ออกจากปาก
เล่มอ่ะเฮ้ยกูต้องกินเหรอฮะ มันตึงยังวะ
คือแล้ว
เย็นจะเช่าเลยตีจนเมื่อยวันได้ป่าก็มาได้ปลากี่ตัวนะบัวสองตัวนะ คืนนี้ไม่ได้โต๊ะรอเรา
รอแล้ว
อันเทียบ เห็นไหม ครับวันนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะดูผลงานปลาจีนนะอ่างเก็บน้ำคลองตะแบะ ดู จะมาก็รีบมานะไม่มาแล้ววายหมด
เฮ้ยไม่ลอกทางนั้นน่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
จีนทั้งนั้น
จีนล้วนๆมีนินปนนิดหน่อย
ปรุงด้วยตัวไม่เอาอ่ะ ใส่ทองอ่ะ
ทองมันนะ
ไอ้
เดี๋ยวลูก